ใช่ไหมโอ้มึงไปไหนก็โดนกันหลอดกองเต็มเนี่ย
อะไปเอาโทรศัพท์ไปรถทะเบียนอย่างไทยรถทะเบียนรถเด้อ
นี่จะกำนะครับ
เออ
ไอ้หน้าดิง เดี๋ยวโคโลกันเคสสี่ศูนย์นี่
ของแสมคือมันนักแท้นักแวบอะ
ก็นักก็ขว้างห้องก็ได้ ต้องการสองเม็ดบ่ได้
นักแก่ก้าไอ้ย
ไอ้พี่โก้ขายเนี่ยตชดบอกผู้กองสารวัตร
ในรายการเออเลยบุญ
ในนี้แหมเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เดี๋ยวก่อนเด้อ
เออเออดูดูดูปืน
ใจเย็นด้วยกันมียังมีปะเลอะ
โอ้ฟังไว้หน่อย
เลยบุญเลยบุญ
มีปืนเหรอวะหลอดคิงนักไปนักแง่วบ่า
ปืนนี่ผมโห
ตกลงนะในรถไอ้กิ๊บมีไหมฮะหูอย่างเดียวทิ้งอะ
เหนื่อยแต่เหนื่อยแบบไหน
เนี่ยดู
ผมไปพอแล้วเหรอมีคน
ผู้ของนาดนี้
ผมมาคนเดียวผมเคลียร์คนเดียววะ
ผู้ของนาดเนี่ยเพิ่งเพิ่งประสานไปกับไปบ่ครับก็ว่าไดทีมผู้ของนาดเขาเพิ่งประสานไปบ่
ไอ้ห้างก็อยู่เนี่ย
โอ้ดูนี่นี่นะโอ้โอ้
โอ้ในถุงข่าวเนี่ยพอละ
ครับ อ่าหลอดครับ ครับหลอดหมดเลยครับ
บอกบอกแกแล้วเหรอกองหน้า
นี่
ไม่มี
นี่ไม่กลับไปไป
ไปที่เดิม
ของกลาง
ไปที่เดิม
รถคันนี้ดู
ไปพอรถกันนี่ตัว
นะ
อาการของไอ้
รวบรวมของการดีๆเด้อ
ครับครับ อันนี้อยู่ที่ผมของยายปืนอยู่ที่บอม
ปืนอยู่ที่สารวัตรละมาไอ้โคนดับดับไอ้คน
เอากระเป๋ากันดูอ่ะ
กระเป๋าอย่างเนี้ย
กระเป๋ายัง
ไม่รู้ครับ
บอกหู
อ๋อหัว
แล้วขายเขากันเนี่ยแล่สุด
กระเป๋าน่ะยืมมาจ้ะวะ
เอาดูดู
ดูเนาะ
มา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 ดูนะ
เสื้อผ้าไปได้แกเสื้อผ้าไปได้
น้ำมันนี่ครับ
นี่ละอยู่ในรถมันนะ
เปิดกับบ้านทีข้างเลยป่ะ มีป่ะ
พอแล้ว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 นี้ละ
โอเคหน่อย ตัดคลิปแล้วนะอย่ายาวแล้ว โอเค ไป
ต่อไปคลิปหนึ่งสามดีสั่ง
ชื่อนาชื่ออะไร ชื่อจริงเลยอะ
ต้องหลังเขาผมเป็นแมว
ฮะ
นะครับผมครับ
นัทพลนามสกุล
เป็นยังไงครับ
ใจยะเก๋
ครับผม
อ่ายาบ้าได้ของเราไหม
อืม
หืมที่อยู่ในรถเราเนี่ย ของเราไหม
มันเหมือนกัน
หืม
ยอมรับไหมอ้าว
อันนี้ของผมอ่ะ
เออเอาปืนได้
อันนี้ปืนเอ้ยยาบ้าเนี่ยใช่ไหมล่ะ
ยาบ้านถุงอะ
ผมผมไม่ได้ขับมาผมขับกันนี่นะ
ในถุงอยู่ไหน ไอ้ต๊อดถุงยาบ้านถุงของมันอะ
หืม
โอ้ยอยู่นี่
เอามา
ลูกน้องไอ้นั้นน่ะไอ้
เอาบ่เป็นหยัง
ฮะเอ้า
อยู่ในกระเป๋า
สรุปยังไง
จะรับหรือบ่รับ
มึงก็เอาเรื่องจริง
อยู่ในกระเป๋านะ
แต่มันในรถผมมันต้องของผม
เออก็แล้วแต่อันนี้
อันนี้อยู่ในตัวครับ
อ่านี่
ครับนี่อันนี้
อันนี้อยู่ที่ตัว
อันอันนี้อยู่ในตัวเราเนาะถุงหนึ่งอ่าแล้วส่วนเนี้ยมันอยู่ในรถเราเนี่ยอ่ะมึงจะบอ
ของผม ครับ
อืม
กว่าไงอ่ะ
เป็นปีกัน
มันจะจำเป็นต้องเอาเอา
แล้วแต่ความสมัครใจเขากะ
เออสมัครใจของเราเรื่องจริงอ่ะเป็นยังไงล่ะ
อืม เราก็ต้องอธิบายให้ได้ว่ามันมาจะได้
เออ
อืมแค่นั้นเอง
มีคนมาทิ้งใส่รถมึงเหรอ
ต้องผมขับกันเทมา
อืม
อืม
อืมอืมเอาก็เอาแล้วแต่
อ่าอ่าแล้วแต่นะ
อ่าอ่าเป็นหยังเดี๋ยวก็ไปว่ากัน อันนี้อ่าการ
อืมจะเอาเอาไง จะรับไหมว่าเป็นของเราเนี่ย
อันนี้ผม อันนี้ อันนี้ของผมนะจ๊ะ
อันปืนนี่ของเรา
อันนี้รับ
อันนี้ของเรา
ครับ
อันนี้เจอในรถเรา แล้วรถนี่ล็อกกุญแจไหม
มาได้หรอกครับก็มันขับอยู่ก็แล้วแต่มันอันนั้นอ่ะเออก็ปฏิเสธ
ไม่ได้ล็อกอ่า เออแล้วแต่มันรถมัน แล้วที่ของเองใช่ไหมตรงเนี้ย
ห้างเฮา
อ่าห้างของเรา พื้นที่ของเรา นะ
ครับผม
เออถ้าไม่ใช่ของเราของใคร คนมาอยู่ในที่เราอะอ่ะหืมมึงก็ลูกผู้ชายที่เอาตรงๆ เออ เรื่องคดงคดีพวกพวกพี่ไม่ใช่รู้กับเอง เองรู้อยู่แก่ใจมันของใครนะโอเคไหม
ครับ
ลองเอานี้เหรอได้ป่ะ
ยอมรับนะ
ครับ
เต็มใจนะ
ได้ป่ะเอานี้